สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่หัวหินกันนะคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเล่นสวนน้ำที่โรงแรมที่หัวหินนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปดูนะคะ ว่าโรงแรมที่เราจะเข้าไปพักวันนี้ จะเป็นโรงแรมอะไร แล้วบรรยากาศโรงแรมจะเป็นยังไงสถานที่เที่ยวสถานที่กินจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะ พุตเตอร์แบตหมดเนาะ ถึงแล้วนะคะทุกคนโรงแรมที่เราพักวันนี้จะเป็นโรงแรม Best Western Plus Carapace Huahin นะคะ ตรงนี้เลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเช็คอินแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในห้องอีกทีนึงนะคะ
ของเราเอาไว้ให้น้อง
อันนี้เป็นห้องของเรานะ เข้าไปเลย ดูซิดูซิ
ไม่ใช่ของเราอ่ะ ไม่ของเรา แม่จ๋า แม่หนึ่งสองใช่ไหม
ไว้ไหน มีใบดำน่าจะต้องให้นุก่อนเดี๋ยวมี
ดูแล้วมันให้น้องไปละ
ให้ตอนนั้นจะให้ทั้งสองห้องแล้วก่อน
อันนี้ของเราอ่ะ
ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ของเราลูกของน้องมีเหมือนกันคุณพ่อ ดูซิไปดูห้องเราซิมันเป็นยังไง
ถอดรองเท้าด้วยสิ ในห้องเรามีอะไรบ้างดูสิ
ไหนซิดูซิดูซิ เอ้า มีอะไรมาให้ด้วยเนี่ย ก็มีเค้กมาให้นะคุณเธอ นี่ดูนี่ก่อน มาดูนี่ก่อน
ดูสิเขียนว่าอะไรเขาจะเขียนว่าอะไรดูสิ
แม่ก็ไม่รู้
Happy Birthday
Happy birthday
Happy Birthday พ่อนะวันนี้ Birthday พ่อนะวันนี้
จะมีของขวัญให้พ่อป่ะ
จูนมีของขวัญให้พ่อหรือเปล่า นี่เป็น
อ่ะถอดรองเท้าแล้วขึ้นไปนั่งตรงนี้สิ
ห้องของเราเองนะคะ
นั่งตรงนี้สิ้
โอ โรงแรมเขาก็จะมีเซอร์ไพรส์ birthday ให้ด้วยนะคะ วันนี้วันเกิดของคุณพ่อ
อันนี้พอจูมานั่งตรงนี้ก่อนเร็วพ่อถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
แล้วก็มีเค้กให้ด้วย 1 ชิ้น
จูนครับ
เราจะรีวิวพาชมห้องประจูนทัวร์สิ อันนี้คืออะไร
ว้าว
โอ้ อันนี้คือมินิบาร์ของเรานะคะ อันนี้กินได้ไหมอ่ะ
น่าดู
เดี๋ยวมันเสียตังค์หรือเปล่าลูก มันมีรายการอาหารไหมอ๋อ มันต้องจ่ายตังค์เพิ่มไหนอ่ะ อันนี้จะเป็นโซนกาแฟ มีตู้เซฟให้นะคะ อันนี้จะเป็น ที่ใส่เสื้อผ้า
Oh, another one.
ไฟ เปิดไฟอ่ะ
Woo.
อันนี้ของเราจองมาเป็นห้อง Superior Premium นะคะ ซึ่งห้องของเราจะมีอ่างให้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำ ดูซิฟอร์จูนดูอ่างสิ อ่างใหญ่มากเลย ลองไปดูสิ
Woo.
โอ้ลองลงไปดูสิ จูนขึ้นได้ป่ะปึ๊บ ว้าว เพิ่งเปิดน้ำนะ นี่มีที่นั่งชมอ่างด้วยนะตรงนี้ ชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบแค่ไหน
ชอบที่สุด
มีทีวีนะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำว่าเป็นอะไร เป็นยังไงบ้าง
เขาเปิดแอร์
อ๋อ เข้ามาก็จะเป็นอ่างล้างหน้า
นี่ครับเขาเปิดแอร์
แล้วก็แยกโซนเปียก shower นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องพักของเราที่พวกเราจองมาที่หัวหินนะคะ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวพอเราเก็บของพักผ่อนกันสักแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศสวนน้ำของโรงแรมที่นี่กันนะคะ คือสวนน้ำของที่เนี่ยมีสไลเดอร์แล้วก็สระว่ายน้ำน่าจะหลายโซนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วก็ที่เนี่ยโรงแรมของที่นี่มันก็จะมีหน้าหาดส่วนตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศกันอีกทีค่ะ ฟอร์จูนลงเบาๆนะ มาลงมาแม่รออยู่
แม่ไม่ต้องรับกันนะ
โอเค แต่ระวังมันลื่นตรงนี้ลูก มาเร็ว มาเลย มาเลย สไลเดอร์ตัวที่หนึ่งว้าว
มันลื่น
ลื่นเหรอ อ๋อ เป็นไงสนุกไหม
แต่มันโดนหัว
อ๋อ ไปลงอเล็กไหมล่ะ ไปลงอเล็กปะ
มันชอบตัวนี้
ลอยอะลอยดู นู่นนี่นี่นี่ รอดูพี่ทามรอดูพี่ทามตรงนี้เร็ว
พี่ทำรอก่อนแล้วพวกเราจะขึ้น
มาพี่ทามลงมา
อย่าพุ่ง พี่ทำอย่าพุ่ง
ไปไปขึ้นไป ฟอร์จูนระวังน้องลูก ฟอร์จูนระวังน้องเห็นน้องไหมน่ะเออ มาพี่ทามลงมาแล้ว <laughs> มาพี่ทามมาใหม่ถ่ายให้มา ว้าว สนุกไหมอ่ะ ดูฟอร์จูนดู ชอบตัวนั้น
กระเด็นไม่หนักขนาดนั้นอ่ะ
เล่นชอบเล่นอะไรแผลงๆอะเราอะฮะ มาหลบเดี๋ยวเพื่อนลงเพื่อนลงน้องลง ไปว่ายไป
สนุกจังเลย
ต่อ
ใช่
ไปเล่นตรงนู้นไหมนี่นี่ตรงนี้ว่ายได้ ตรงนู้นอะฟอร์จูน
ฮะ
นู่นไปว่ายตรงนู้นกับพ่อไหม อันนี้สระผู้ใหญ่ 1.2 เมตรนะคะ มาเลย
แม่ไปถึงตรงนั้นก่อน
มาใครถึงแม่ก่อนเร็ว เร็วโอ้โอ้เร็วเร็วเร็วโอ้โอ้เอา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 โอ้ ไปเล่นจากุชี่ไหมจากุชี่กับเมียนู่นน่ะ ไปไหม ไปดูสิ มาว่ายไปว่ายไป โอ้อันนี้มีอ่างจากุชี่ด้วยนะ ไปเลยขึ้นอ่างจากุชี่เลยเข้าอ่างจากุชี่เลยไป
มาอุดอยู่ในนี้กันให้หมด
ไป โอ้โห
มันจะบาดแล้วเนี่ยไม่บาดใช่ไหม
ฮึบ
เรานิดเดียวไม่เป็นไร
ดูดูดู ตรงโซนตรงนั้นจะเป็นสระเด็กนะคะมีสไลเดอร์2จุดสระเด็กจะ ลึกประมาณ60เซนด้านนู้นจะ 1.5 เซนนะคะสไลเดอร์ผู้ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นสระผู้ใหญ่ลึก 1.2 เมตร มีจากุชี่ด้วย
ได้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
มาลงมา เอา <laughs> เป็นไงเสียวเปล่า
มันกระโดดอะ กระโดดลอยเลย
อ่ะลองสไลเดอร์โค้งนะคะ มาลงมา เป็นไง อันไหนเสียวกว่า
อันนู้นเสียวกว่า
เหรอ อันเนี้ยนะ
มันกระโดดตรงนี้
อ๋อ กระโดด
กระโดดดึง
อันนี้ฟอร์จูนกินเค้กของใครครับ
คุณพ่อ
Happy Birthday พ่อใช่ไหม อร่อยไหม อร่อย โอ้โห นี่เป็นเค้กส้มใช่ไหมครับ
เค้กส้ม
เจ้าของวันเกิดยังไม่ได้กินเลยเนี่ยฟอร์จูนกินแล้ว
แต่ว่าเตือนให้พ่อกินได้
จริงเหรอ ให้พ่อตรงไหน แบ่งให้พ่อตรงไหน เดี๋ยวมันหกนะ
แต่ดี
ฟอร์จูน ตะกี้ฟอร์จูนไปเล่นน้ำมาสนุกไหม
สนุก
ชอบไหม
ชอบ
ชอบอันไหนมากที่สุด
ที่อันไหน
สระว่ายน้ำหรือสไลเดอร์
สไลเดอร์
ฟอร์จูนชอบสไลเดอร์ใช่ไหม สไลเดอร์มันเล่นสนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นต่อไหม โอเค
แต่
ปั๊บ
ตอนนอนเสร็จแล้วอยากเล่นเลย
โอ้ย <laughs> นอนตื่นแล้วใช่ไหม พรุ่งนี้หมายถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะ โอเค
นี่แพนเค้ก
อ๋อ เดี๋ยวรอกี่นาที 60 วิ มันจะออกมาลูก
นี่
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมโอ้มันออกมาแล้วเหรอ
ใกล้แล้วใกล้มา หาดูสิ โอ้ มันดูสิ
เนี่ย มันวิ่งออกมาแล้ว
ฉันขอดูหน่อยขอดูหน่อย
โอ้มันสไลด์มาแล้ว มันสไลด์มาแล้ว
อย่าจับอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอันนี้ใช่ของเราปะ
รอก่อน ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ของเราเดี๋ยวก่อน
นี่ อันนี้ รอ
อันนี้เดี๋ยวเผื่อมีคนทำไว้
รอ รอดูสิ
ให้มันร้อนไปอ่ะ ดูสิเห็นหรือเปล่า
ใกล้ถึงยัง มันใกล้ถึงยัง
ไกลแล้ว
ใกล้แล้วเหรอ อันนี้ฟอร์จูนทำแพนเค้กเองเลยใช่ไหม มาแล้ว มาแล้วฟอร์จูน
เดี๋ยวระวังมันร้อนอย่าไปใกล้มาก
อย่ามาใกล้มาก ดูไกลๆ ดูไกลๆ รอนี่ ฟอร์จูนมาดูตรงนี้
นี่มาดูทางนี้ดูทางนี้มันจะออกมายัง
มาแล้วฟอร์จูน
ออกมาหรือเปล่า
โอ้
อีกอันนึงอ่ะมีพอจุดกดตรงนี้
อีกอันนึง รอดู
กดออก เดี๋ยวอ๋อมันรออีกอันนึงอันนึงเดี๋ยวรอมันเสร็จก่อนรออย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด มันครั้งหนึ่งมันได้2อัน
รอก่อน
รอสิ
คุณจดอีกครั้งนะพอจุดกดทำอีกครั้ง
นี่มาแล้ว มาแล้วจุ๊บ
แบะ อะไร
อร่อยที่สุดเลยอ่ะพอจุนกินอะไรเนี่ยแพนเค้กเหรอแพนเค้กที่พอจุนทำเองใช่ไหม โอ้ อันมีน้ำจิ้มมีไซรัปมีซอสอะไรบ้างที่ราดอ่ะมีอะไรบ้าง ชอบอันไหนระหว่าง honey กับ maple syrup ชอบไหน
สองอันเลย
ทั้งสองอันเลยเหรอ <laughs> เมนูอาหารเช้า จะเป็นโซน อาหาร คาเฟสคอฟฟี่บรีด
ช่องทีมพายเชียร์ อยู่ใน
อันนี้จะเป็นทางเดิน ลงไปชายหาดของโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูชายหาดกัน อ๋อ หน้าหาดก็จะมี เป็นสระว่ายน้ำ
ไหน อ๋อ
ขี้กระปอม
ว้ายตัวอะไรลูก
มันมีภาษาอังกฤษนะมันเรียกกระปอมลูก
แม่จ๋าทำไมหาแหลกจังเลยอ่ะ
<laughs> ดูสระว่ายน้ำเลย โอ้สระว่ายน้ำสวย
สาวนะสวย
อ๋อน้ำลง ฟอร์จูนไปก่อนแล้ววิ่งต่อไม่รอแล้วนะ
แต่โจรไม่
อ๋อ
อีฟถ้าเราลงอ่ะ ได้
โอ้ก็จะมี
ไม่ถึง
ที่นั่งริมทะเล อ๋อบรรยากาศดีนะคะ
พ่อถ่ายไหนนี่
โอ้มีจากุชชี่ด้วยเหรอฟอร์จูน อันนี้จะเป็นวิวสระว่ายน้ำริมหาดของโรงแรมนะคะ สระว่ายน้ำจะติดหาดเลยที่นี่มีหาดส่วนตัวนะคะ ที่นั่งโต๊ะ นั่งริมหาดก็จะมีชมวิว มีตาข่ายชมวิวนะคะ มีบรรยากาศสวยงาม
แม่
แม่จ๋านี่นี่
นี่แม่จะปล่อยพวกนี้เดินเดินแล้วนะ
เฮ้ยนี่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 
จะปล่อยให้เดินแล้วนะ
ไปเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เนี่ยมาเนี่ยมา
หนึ่งสองสาม
อะไรเนี่ยเนี่ยดูนี่
แม่จ๋านี่นี่จ๋า
นี่นี่นี่อีปล่อยปล่อยเลยอีปล่อย
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนจูนปล่อยก่อน
อ่ะแม่ ปล่อยแม่ปล่อยหมดเลยนะ
ปล่อยเลย โอเค
อ่ะขวางมันอย่าขวางมันอย่าขวางมันถอยก่อนเดี๋ยวหลบเหยียบได้เลย
ให้มันไปอ่ะ อันนี้
อยู่เห็นไหมน่ะ เห็นเปล่า โอ้น่ารักโอ้
แม่จ๋าโคตรน่ารักเลยอ่ะ
มันเดินกันเต็มเลยเห็นไหมลูก
อันนี้มันเกลือ เนี่ยเมื่อกี้พี่เจอปูเสฉวนสามตัว
นี่ตัวนี้ดู ดูนี่หนูดูตัวนี้นี่
เฮ้ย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 
นี่ดูตัวนี้นี่
โอ้ย นี่ก็มีนี่
โอ้หลังจากเล่นสระในโรงแรมเล่นหาดชายหาดหน้าโรงแรมแล้วก็กลับมาเล่น อ่างในห้องเหรอสบายสุดๆไปเลยเนี่ยคนเนี้ย <laughs> โอเคค่ะสำหรับทริปหัวหินที่ Best Western Carapace Huahin นะคะเดี๋ยวเราจะสรุปคร่าวๆนะคะ คือที่พักเนี่ยเราพักเป็นห้อง Superior Premium นะคะ ซึ่งจะมีตัวเป็นอ่างอาบน้ำอยู่ภายในห้องด้วย คือที่นี่ก็ถือว่าครบนะคะ ทั้งสวนน้ำสไลเดอร์สระว่ายน้ำแล้วก็ชายหาดใครที่มาเป็นครอบครัวเนี่ยก็คือแนะนำเลยนะคะ โอเค ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ โอเคค่ะสำหรับทริปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย